เจชนาธิปสมควรโดนใบแดงหรือไม่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะอยากรู้ความเห็นของเพื่อนๆครับส่วนตัวพจจิเองขอแยกออกเป็นสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกต้องบอกว่าเจชนาธิปถูกทำฟาวล์ก่อนหรือไม่เพราะเป็นจังหวะที่เจกำลังได้เปรียบและกำลังจะพาบอลขึ้นไปสู่แดนของสุโขทัยนะครับแต่เป็นชัยพลอดทนที่ขึ้นมาขี่คอรั้งไว้เพื่อไม่ให้เจได้ทำเกมบุกได้ถนัด ประเด็นที่สองครับทำไม วี เอ อาร์ ถึงเลือกที่จะ ฟีดภาพเพียงแค่จังหวะที่เหมือนเจจะศอกใส่ชัยพลอดทนซึ่งต้องบอกว่าหลังเกมครับเจก็ได้ให้สัมภาษณ์เนาะบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพอยู่แล้วเพียงแค่ต้องการจะสลัดผู้เล่นคู่แข่ง ให้หลุดออกไปเท่านั้นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยสนับสนุนการทำร้ายนักเตะเพราะว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมอาชีพทั้งหมดนะครับนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของเจแต่ วี เอ อาร์ กลับไม่คิดอย่างนั้น วี เอ อาร์ กลับคิดว่าเจชนาธิป เลือกที่จะทำร้ายคู่แข่งทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพด้วยการศอกใส่โอเค ภาพจาก วี เอ อาร์ เนี่ยหรือภาพช้าที่เราเห็นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ครับเหมือนที่เจจะศอกใส่แต่ในมุมหนึ่งถ้าฟังจากเจตนาเจแล้วมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าเจก็พยายามจะสลัดการสลัดคนที่ขี่คอเราอยู่มันก็ต้องมีการเหวี่ยงแขนออกไปเพื่อรั้งตัว ผู้ต่อสู้ให้หลุดออกไปครับ เท่ากับว่าดุลยพินิจกรรมการในเกมนี้มองว่าเจชนาธิป เลือกที่จะทำร้ายร่างกายคู่แข่งซึ่งพจจิไม่เห็นด้วยครับพจจิมองว่าเจชนาธิปควรได้รับการเป่าฟาวล์ก่อนที่จะมาดู วี เอ อาร์ ว่าเจศอกใส่เพื่อนร่วมอาชีพหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเห็นด้วยกับพจจิหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะ